สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ เครื่องเสียง รถยนต์ฟังในบ้านครับชุดคาราโอเกะ 12 นิ้วนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ มา ถึงครึ่งทางแล้วครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ก็ราคา 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาท เริ่มประกอบอุปกรณ์นะครับ ก็มาดูนะครับว่า ชุดนี้มีอะไรแนะนำบ้างนะครับ สำหรับท่านที่ บอกแพงนะครับ ก็ผ่านได้ครับผ่านก่อนครับไม่ว่ากัน สำหรับท่านที่สนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ก็มาดูนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็จะมีจอนะครับ มีจอ 24 นิ้วนะครับ ก็จะมีปี1ตัวครับ แล้วก็มิก1ตัวครับ เสียงกลางก็จะเป็นดอก 8 นิ้วครับ 6 ดอกนะครับ ไว้38ก็จะมีแหลมครับ แหลมใหญ่ 1 คู่ครับ แล้วก็มีแหลมเล็ก 4 นิ้วอีก 4 ดอกครับ 2 คู่ ครับ ก็ดอกซับนะครับดอกซับตัวนี้จะเป็นดอกประกอบนะครับ เป็น 12 นิ้ว 180 3 ก้อนนะครับ ไว้ 3 นิ้วครึ่งครับ 12 นิ้วครับ แล้วก็จะมี switching ให้นะครับ switching แถมให้เป็น switching 200 แอมป์นะครับ 200 แอมป์ peak นะครับ 1 ตัวนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็จะมีไมค์นะครับ ไมค์ลอย 1 ชุดนะครับของ JBL นะครับ ไปดูด้านหลังครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บงานนะครับ ก็จะรกๆหน่อยครับด้านหลัง ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้กำลัง เก็บสายไฟอยู่นะครับ เก็บสายไฟอยู่ครับ ก็น่าจะเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็คร่าวๆนะครับ power ที่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น power ขับซับนะครับ เป็น K 5009 นะครับ class D 1 ตัวครับ ก็จะมี class AB 4 channel 1 ตัวครับ ตัวนี้เอาไว้ขับแหลมนะครับ ขับแหลม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น class D นะครับ แปลงขับกลาง ตัวนี้เอาไว้ขับ 8 นิ้วนะครับ ก็แยกเป็นไตแอมนะครับ เบสกลางแหลมนะครับ ระบบก็ประมาณนี้ครับ power 3 ตัว ขับแยกอิสระครับ เบสกลางแหลมนะครับ ก็อีกไม่นานครับ อีกไม่นานน่าจะได้ ฟังเสียงกันนะครับ เพราะว่าชุดนี้ก็ทำมาจะเกือบเดือนแล้วครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่ามัน อุปกรณ์มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ มันมีอุปกรณ์ที่ต้องดัดแปลงนะครับ มาใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ทักแชทแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ หรือ จะสอบถามนะครับ อุปกรณ์ชุดอื่นๆนะครับ การต่อสายหรือว่า อะไรยังไงนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ครับ ก็ให้คำแนะนำทุกท่านนะครับ ไม่หวงครับ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ กันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ